จากความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในช่องแคบไต้หวัน ซึ่งจีนได้เพิ่มกิจกรรมทางทหารบนอากาศและในทะเลโดยรอบทำให้ไต้หวันเตรียมความพร้อมในการจัดหาที่หลบภัยให้แก่ประชาชนหากเครื่องบินรบจีนลุกล้ำเข้ามาอย่างน่านฟ้า โดยจะใช้อาคารที่มีชั้นใต้ดินต่างๆ เช่นที่จอดรถชั้นใต้ดิน สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน และชั้นใต้ดินของศูนย์การค้าเป็นที่หลบภัย ซึ่งในกรุงไทเปเมืองหลวงมีสถานที่ใต้ดินที่ใช้หลบภัยได้มากกว่า สี่พันหกร้อย แห่งและสามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ สิบสอง ล้านคน คิดเป็นจำนวนความจุมากกว่า สี่ เท่าของประชากรไต้หวัน โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดทำแมปในสมาร์ทโฟน อัปเดตข้อมูลของตำแหน่งศูนย์พักพิง และสถานที่หลบภัย พร้อมทั้งเปิดตัวโซเชียลมีเดีย และติดโปสเตอร์ เพื่อประชาสัมพันธ์ในวงกว้าง เพื่อให้แน่ใจว่าประชาชนรู้วิธีค้นหาสถานที่หลบภัยที่ใกล้ที่สุด โดยทางเข้าสถานที่หลบภัยจะมีป้ายสีเหลืองขนาดประมาณกระดาษ เอ สี่ แปะไว้เพื่อระบุจำนวนผู้เข้าหลบภัยสูงสุด เจ้าหน้าที่อาวุโสในสำนักงานของเมืองที่ดูแลศูนย์พักพิงกล่าวว่าเหตุการณ์สงครามในยูเครนทำให้พวกเขาต้องเร่งเตรียมงาน เพราะไม่มีอะไรรับประกันว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์จะไม่โดนโจมตี และประชาชนทุกคนควรมีความตระหนักรู้และเตรียมพร้อม ทางนี้เมื่อเดือนที่แล้วไต้หวันได้จัดให้มีการซ้อมรบทางอากาศทั่วเกาะเป็นครั้งแรกหลังจากหยุดไปตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังได้มีการออกคำแนะนำให้แก่พลเมืองในกรณีที่มีเครื่องบินติดขีปนาวุธเข้ามา โดยให้หลบหนีไปยังที่จอดรถชั้นใต้ดินในบ้านและใช้มือปิดตาและหู ส่วนปากให้อ้าค้างไว้เพื่อลดผลกระทบจากระเบิด อีกทั้งเจ้าหน้าที่กล่าวว่าเพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีที่ต้องอยู่ที่สถานที่หลบภัยเป็นเวลานาน ประชาชนต้องเตรียมนำอุปกรณ์จำเป็นติดตัวไปด้วย โดยสิ่งที่ควรเตรียมไปนั้นมีตั้งแต่เวชภัณฑ์หรือแม้แต่อุปกรณ์สำหรับทำห้องน้ำชั่วคราว